สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
รายงาน
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงไวซอนโนตาพร้อมที่จะได้รับการฝึกแล้วค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคสกลนครพร้อมได้รับการฝึกแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
ค่ะ
เอ็นตัวไป รายงาน
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงไวซอนโนตาพร้อมที่จะได้รับการฝึกแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไปได้ เฮ้ยเขาตึง เอ็นตัวไปเขาตึง
เอียสี่
เอียดูดิ
เอีย
เอียไป เอียไป
พูดกับผมเด้อ
ขากว้าง
ต่อเลย
เอาเอ็นตัวไปค่อยๆเอ็นตัวไป เอ็นตัว
กับผมนักศึกษาวิชาทหารนพคุณเจริญเศรษฐ์พร้อม
ย่อและจำพร้อมปล่อยเชือก ไปเอียงดัง
เอีย
เอียงดัง
เอีย
ตัวลงไปเข่าตึง เข่าตึงนี่ปล่อยเชือกเอ็นตัวไป หยุด รายงาน
ผมนักศึกษาวิชาทหารจินาจะมาไล่พร้อมแล้วครับ
ไหน
วิทยาลัยเทคนิคสกลนครพร้อมได้รับการฝึกแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
ค่ะ
เอ็นตัวไปค่ะ
เอตัว เอเหรอ
ไอ้เหงื่อเราออกนะ
พี่ร้อนครับ
ร้อนเหรอ
อีกอีกขอเบรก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 นั่งยองไปนั่งยองไป
ยอง
นั่งยองไปพร้อมทีตัวไปพร้อมปล่อยเชือกเยอะเออเอียไป
เป็นจังหวะ โอ้ย ไม่มี
ดีชานะ
ไม่มีสติเลย
ดีชานะนักศึกษาวิชาทหารธนาคารสด
ตัวมัมตัวมัม
ค่ะวิทยาลัยเทคนิคสกลนครได้ดีครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
นู่นนะโอ้โห
นักเรียนเคยโดดไหม
ครูหนูเคยโดดแต่ไม่ใช่อย่างเงี้ย ครูแขนหนูสั่นแล้ว
ไม่เป็นไรเชือกถึงเชือกจะเก่าแต่ครูใหม่เข้าใจไหม
นี่เราหน้าเหมือนหน้าเหมือนนี่เลยอ่ะ
ก่อนให้กำลังใจ
เคยดูเอทีน่าไหมเอทีน่า
ก่อนให้กำลังใจหนูหน่อย
เอทีน่า
จับจับ
อ่าค่อยๆถอยหลังไป
เอาค่อยๆเอ็นตัวไปไม่ต้องค่อยๆเอ็นตัวไปมือขวาล็อกไว้ล็อกเชือกไว้ด้านหลังอ่ะ โอเคเอ็นตัวไป
ครูมันยัง
ไปไป ไปขยับอีกขยับอีก
อุ้ยครูแค่หนูไม่มีแรงแล้ว
มือขวากดไว้มือขวากดกำกดไว้แล้วเอ็นตัวไปก่อน
ครูหนูยังไม่มีผัวเลย
เออ
พูดจาอะไรเนี่ย
ขาตึง
ไม่ครูถ้าหนูตกไปล่ะ
ไป อย่าสั่นดิเอารายงาน รายงาน
ดิฉันนักศึกษาวิชาพลพลประจันบาน พร้อมที่จะได้รับการฝึกแล้วค่ะ
อ่าค่อยไต่
พระลพลประจันบาน
เบรกเบรกเบรก
เหยียดขาตึงสิค่อยๆไต่ลงไปค่อยๆไต่
ปล่อยเชือกอีกปล่อยเชือกไป
กางขาออก
เอากางขากว้างเอาเบรก
ลงอีกลงอีกลงอีกจะถึงแล้ว
เอาเบรกเบรก
เหยียดตึงเข่าเหยียดตึงเข่าเหยียดตึงสิ
เอาทีนี้ไป
กระโดด
ไป
กระโดด
เออไป
กระโดด
เออ เยอะเยอะ เออ
ปล่อยมือขวาด้วยปล่อยมือขวาด้านหลังด้วยเออไม่งั้นมันกระโดดไม่ไปนะ เออปล่อยมือขวาด้านหลังไป โอ้ยถึงแล้ว ไอ้นี่ก็ เอียแบบไม่ไปสักที
เรือไม่ปล่อยเชือก
เอา
ตามไปครับ
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารพลพลประจันบานลงสู่ปลอดภัยแล้วค่ะ